คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม Cookie Land Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม Cookie Land Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ก็จะมารีวิวนักเตะนะที่เพิ่งเปิดได้สดๆร้อนๆนะ แล้วก็โชคดีฮะได้ตัวคนนี้มานะกองหน้าสปอร์ติ้งคิดบอนนะ นั่นคือ Viktor เอ่อ Gyökeres นะแหมอ่านชื่อยากนะอ่านว่าเอ่อ Gyökeres ละกันนะสั้นๆนะ โอเคฮะ Gyökeres นะก็จะมาด้วยส่วนสูง ร้อยแปดสิบเจ็ด นะอายุ ยี่สิบหก ปีถนัดเท้าขวานะอ่าก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็มาด้วย Playing Style Goal Poacher แล้วก็ เอ ไอ Playing Style ก็จะมีตามทางนี้เลยนะอ่าถือว่าเอาเรื่องเลย โอเคฮะ มาดู โอ วี อาร์ กันก่อนเลยฮะ เกมรุกนี่ แปดสิบแปด นะ บวก boost นะ เออโค้ชนี่ผมใช้เป็นโค้ชเอ่อซิโมนี่อินสกี้นะ ball control แปดสิบสี่ เลี้ยงบอลขณะวิ่ง แปดสิบสี่ เลี้ยงบอลธรรมดา แปดสิบ แหมจ่าย low pass ก็ถือว่าใช้ได้อยู่อะการจบสกอร์ฮะ เก้าสิบเอ็ด บวก boost แล้วนะ บวก boost ของโค้ชซิโมนี่อินสกี้ด้วยมง เจ็ดสิบเจ็ด อืม โอเค ถือว่าก็นะ เอาเรื่องอยู่ อืม ดุดัน แปดสิบเอ็ด นะ ถือว่าเอาเรื่อง มาดูที่ speed นะ เก้าสิบเอ็ด speed ต้นนี่ แปดสิบแปด แล้วก็ kick power เก้าสิบ jump ฮะ jumping คือการกระโดดก็ เจ็ดสิบเอ็ด นะ ความแข็งแกร่งร่างกาย เก้าสิบ ฮะ แล้วก็ balance เจ็ดสิบ stamina แปดสิบหก อืม ก็ถือว่าใช้ได้เลยแล้วนะอ่าไม่ธรรมดาคนนี้ โอเคฮะ มาดู player skill ก็ประมาณนี้นะ มี heading ยิงปั่นโค้งได้ดีนะแต่ค่าพลัง curve นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ยิงไกลได้ด้วย อืม ยิงท่าแปลกได้ first time shot one touch pass จับบอลแรกดิ้งถือว่าเอาเรื่องนะ โอเค โดยตำแหน่งของโยเคเลสนะ โยเคเลสก็จะไม่เล่นตรงนี้เลย นี่มาด้วยสไตล์ long ball counter นะสี่สามสามอ่ะ โอเค ให้ไม่การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะ ก็มาเริ่มเกมกันเลยนะ เนี่ยก็จะเน้นนะให้โยเคเลสจบสกอร์ให้ได้นะ โอเค วิชายกขึ้นมาลูกนี้แหม เกือบได้ฮะโยเคเลส โอเคฮะเป็นเกมโต้กลับ ปึ๊บปึ๊บแหม ได้อยู่ฮะโจโชคมิก ยัดออกข้างมาให้ริโอเนลเมสซี่ อยู่ที่คริสติโน่ดักได้สวย แม่ เราพยายามจะทำที่หนึ่งสองนะบอลที่โยเคเลส โยเคเลสนะแหมอ่านชื่อจนลิ้นพันไปหมดแล้วฮะ ออกข้างมาทำที่หนึ่งสองสวยลูกนี้แหมแหมแต่ว่าจ่ายบอล นะในจังหวะนี้ก็นะตามนั้นแล้วนะก็ตัวใหญ่อยู่ก็จ่ายบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บโอเคดักได้สวย เออ ไปแล้วฮะลูกนี้ถ้าออกมากดปั่นนะเรียบร้อยฮะ ขึ้นนำมาแล้วฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเยอร์เคเลส โอเคลูกนี้ก็ถือว่าสวยนะแหมเกือบปั่นเกือบกดปั่นไม่ทันนะ โอเคมาอยู่ที่กาเซเมโร่จูบิลิงแฮม โอเคดักได้สวย โอ้โอ้จะโดนหรือเปล่าฮะ จูบิลิงแฮมจากนี้ติด แล้วเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่ริโอเมสซี่ ปึ๊บปึ๊บ อ่าช่องจ่ายอยู่ฮะ มาแล้วฮะ บอลอยู่ที่ริโอเนเมสซี่ยกมาลูกนี้โยเคเลสแหมเกือบเก็บไม่ทัน อ้าวยังไงแหมลุกช้าไปนิดนึงฮะ เรดี้อืมเกือบดักได้อ้าวอย่างยังไงโหมวยหมดแล้ว แล้วเป็นเกมโต้กลับเดวิดเบคแฮมคริสเตียโนโรนัลโด จ่ายเข้ามาตรงกลางออกข้างมา เตะทิ้งไปก่อนนะ ที่โยเคเลส โอ้ยโอ้ยจะโดนเอาแล้วฮะ ดักได้สวยไปฮะ วิชา โอ้ยเจอ pressing เร็วฮะ ดักได้สวยนะโทนี่อดัม เรดี้ยัดเข้ากลางมาเยอเคเลส เรียวเมซี่แต่ลูกนี้ให้ รีโอเนเมซี่ขอเข้าซ้ายหน่อยลูกนี้แหมชนเสาฮะ เรดี้ยังเก็บได้อยู่ออกข้างมา โยเคเลสอย่างนี้ติดอีกยิงซ้ายถือว่าดีอยู่นะ แหมลูกนี้เดวิดเคอาร์ก็นะ เซฟได้ดีเลยทีเดียว ไอ้ลูกเตะมุมฮะ ขอวิชามาเปิดแล้วกัน แหมช่วงนี้ก็เปิดมุม เปิดหม่งไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะไม่ค่อยเก่งเรื่องเปิดหม่งเท่าไหร่ อ่ะ เปิดมาโอ้โหแทบร้องไห้ <laughs> วาดนิ้วไม่ค่อยสวย มือบอลเข้ามือเดวิดดิคาเปิดยาวออกมา โอ้นี่ดำเอาอยู่หรือเปล่าโอเคดักบอลนั้นได้สวยจะให้ เออโรดี้ อืมยกมาลูกนี้ กริยานเอ็มบัปเป้จ่าย touch back มาให้จูดเบอร์นิงแฮมโอเคดักได้สวยครับโทนี่อดัม
There will be one minute added time.
และเป็น เกมโต้กลับทำชิ่งหนึ่งสองไปแล้วฮะโยเกเลสจ่ายลูกนี้ให้ควิกชาควิกชาควิกชามาแล้วแม่จ่ายไม่ได้ขอจบเองโอ้โหแทบร้องไห้ฮะยิงด้วยซ้าย แล้วก็จบครึ่งแรกไปฮะเราก็ยังนำอยู่นะหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอเคฮะมาดูครึ่งที่สองกันต่อ บอลอยู่ที่โรดี้ไลอัน ไลอันจ่ายยัดเข้ากลางมาโยเคเลส แม่แทงลูกนี้ยังได้อยู่โอ้โหโดนเบียดกระเด็นนะ อืม balance ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าความแข็งแกร่งเอ่อความแข็งแกร่งนี่มีอยู่แต่ว่า balance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วิชา อืมโอ้โหโยเคเลสได้สับด้วยหัวลูกนี้ยังติดเซฟนะเดวิดเคอาอยู่อ้าวลูกนี้มาก็ปั่นก็เรียบร้อยสิครับ โอ้โหต้องได้ลูกแบบนี้ฮะโยเคเลส ไอ้ลูกแรกฮะยิงแหเต็มข้อนี่ไม่เข้าฮะพอเจอลูกปั่นนี่เข้าเฉยฮะ ขึ้นนำมาแล้วสองประตูต่อศูนย์จากคนเดียวฮะ นั่นคือยูเคเลสอยู่ที่กับเซเมโล โรดี้แหม่จากลูกนี้ติด วิดูเนสออกเข้ามาคริยานเวเป้ชุบลูกนี่แฮม ยกมาลูกนี้ยังเซฟอยู่ ยังไง โอ้โหต้องปิดได้อยู่โอ้โหไม่อยู่ไม่ทันฮะ เรียบร้อยไปฮะลูกนี้ ก็เจอคริยานเอมบัปเป้ปั่นเข้า สองสองไปนะเชสนี่เอาไว้อยู่ มาฮะเริ่มกันใหม่ อยู่ที่เปเรดี้โรดี้เปเรดี้โดลี่
The attendance for this match was sixty thousand three hundred thirty-two.
ออกข้าง มา เปเรดี้ให้ควิกชาควิกชายังหาไปไม่ได้จังหวะนี้ยัดเข้ากลางมาเปเรดี้ก่อน แทงเข้ากลางมาโอ้โหติดบล็อกฮะ แย่แล้วครับแบบนี้อืมอย่าบล็อกได้สวยฮะโทนี่ดำ แล้วเป็นเกมโต้กลับอืมจะทำที่หนึ่งสองครับเออโยเคเลสไม่ได้ โอเคดักสวยฮะริเกอร์ ปึ๊บปึ๊บออกข้างมาควิกชา อืมสวยลูกนี้แม่จ่ายติดลวนไปหมดแล้วฮะ ยกยาวมาลูกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะสำหรับลูกนี้ เราก็จะได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมา
Substitution for Arsenal, number eighteen, Kvaratskhelia.
อ้าวโอเคฮะเดี๋ยวขอข้ามช็อต
Coming on to replace him is
นี้ก่อนแล้วกัน โอเคฮะเปิดขึ้นมา อืม สามจีสองโยเคเลสต้องไปแล้วลูกนี้ ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำก็ขอสับหน่อยโอ้ยล้ำหน้าฮะ แหมน่าเสียดายนะ
Substitution for Arsenal,
ก็
number twenty-one,
ลูกกี้ถ้าใจเย็นนิดนึงนะก็น่าจะได้
Messi.
อยู่นะ
Coming on the field is
แต่ใจร้อนรีบแทงเกินนะเปิดยาวขึ้นมา
number ten, Mohamed Salah.
บอลอยู่ที่ โรดี้ โยเคเลสออกมาให้โมเมดซาร่าแทงลูกนี้ให้โยเคเลสยังติดเซฟอีกฮะ โอ้ยถ้าจะร้องไห้แล้วฮะ ยิงยากยิงเย็นเหลือเกิน โอเคฮะขอ เอาตัวเท้าซ้ายมาเปิดหน่อย อ่ะโมเมดซาร่าแล้วกัน มาฮะ จะได้ลุ้นไหมฮะจะลูกเตะมุมนี่ อ๋อวาดนิ้ว สวยๆหน่อย เปิดมา โอ้โหแทบร้องไห้อีกแล้วฮะ ไปเข้ามือ เดวิดเดคาเวียงไก่ออกมา อืม เองได้อยู่ฮะโรดี้ ปึ๊บปึ๊บ ออกข้างมาเลออน ทำที่หนึ่งสอง ยังไปไม่ได้ โอ้ยโอ้ยจะโดนหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ ไปสิครับแบบนี้ออกข้างอืมจังหวะเมื่อกี้ ถ้าจ่ายให้วินิซิอุสเนี่ยน่าจะได้ลุ้นอยู่ โอเคดักสวย แทงมาให้ โมซาร่า เอากลางมาเปเรดี้ โยเคเลสไม่จะทำชิ้นหนึ่งสองไม่ได้ฮะเอายังดักบอลได้อยู่แทงมาให้โยเคเลสขอ สับหน่อยลูกนี้
There will be five minutes added time.
ยังชนเสาอีกโอ้ยแทบร้องไห้อีกแล้วฮะเอาปั่นลูกนี้ยังติดเซฟ อ่ะ ขอนิดนึงจ่ายยัดมาตรงนี้ให้โมเมดซาร่ายังติดเซฟอีกฮะ โอ้ย เอาเรื่องเกินไปแล้วฮะเดวิดดิเคีย บอลอยู่ที่เปเรดี้โยเคเลสยังเก็บบอลได้อยู่ แหม balance ไม่ค่อยดีนะ แล้วก็จบเกมไปฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะสองประตูต่อหนึ่ง โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับ Viktor Gyökeres นะ เออก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ แหมถึงว่าจังหวะในเกมนะโหก็มีหลายจังหวะที่ได้ได้ประตูนะแต่ก็ นะเราจบไม่ดีเองนะแต่ว่ารู้สึกว่าการวิ่งทำทางหนึ่งสองนี่ทำจริงสองเนี่ย รู้สึกว่าดีเลยนะร่างนี้นะถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะถ้าใครได้ไปเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ ก็เอาแล้วนะใครที่นะดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ